พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีครับ ผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษมจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 2 ปีพุทธศักราช 2565 รหัส 1-2ก046 ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกสุเมธสุภาพ จิตอาสาพระราชทาน กองพลพัฒนาที่1ครับ
ครับผมพี่เมธวันนี้เรารับหน้าที่เป็นพิธีกร สวัสดีครับพี่เมธครับ
สวัสดีครับ <laughs> ครับผม
เราทั้งสองคนวันนี้เป็นพิธีกรภาคสนาม
เป็นที่
มาพา
ครับ
พี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ทางบ้าน ครับผม
มาชมกิจกรรมดีๆครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่กันที่วัดท่าโขลงครับผม วัดท่าโขลง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผม
จังหวัดราชบุรีตำบลหลุมดิน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับจังหวัด
เป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่ง เราจะสังเกต
ของจังหวัดราชบุรีครับ
ใช่เราจะสังเกตง่ายๆวัดที่จะเก่าแก่เนี่ยจะเป็นวัดที่อยู่
ครับดูจากอะไรครับ
ติดแม่น้ำครับ
ติดแม่น้ำอ๋อ
ใช่ เพราะว่าสมัยก่อน
ครับ
การสัญจรจราจรเนี่ยเราจะใช้ทางน้ำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกที่สุดก็คือทางน้ำไปทางเรือ
ทางน้ำเลย
เพราะฉะนั้นสังเกตดูถ้าวัดที่อยู่ติดแม่น้ำเนี่ยจะเป็นวัดที่เก่าแก่
ครับ อ๋อ
ครับผมนี่หลักๆเลย
หลักๆเลยนะครับวัดที่ติดน้ำนี่คือวัดที่เก่าแก่เลยนะครับก็เดี๋ยวมีวังมัจฉาด้วยใช่ไหมครับวันนี้เราจะพาไปให้อาหารปลาด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับผม มีครับมี
พี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน วัดนี้ทราบว่ามีหลายๆกิจกรรมเลยนะครับถ้ามาเที่ยวมีอบสมุนไพร
ครับผม มี อบสมุนไพรก็มีชื่อเสียงนะ
ครับ มีการ
มีชื่อเสียงครับ
มีชื่อเสียงด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับมีการนวด
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูใช่ครับ
แผนไทย
ครับ
มีการให้อาหารปลา
ครับผม
มีพระใหญ่ด้วยริมน้ำโอ้นะครับ
มีพระใหญ่ริมน้ำไว้
มีกิจกรรมดีๆ
กราบไหว้สักการะคราวนี้เดี๋ยววันนี้เราไปชมจิตอาสากันก่อน
มากมาย ครับให้ดู แต่ เรามาทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยวันนี้
พัฒนาครับ
เนื่องจากเป็นวันสำคัญ
เป็นวันสำคัญ
วันอะไรครับพี่เมธครับ
วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ใช่แล้วครับเราก็เลยกองพลพัฒนาที่ 1นะครับ
ครับ ครับ
ก็มาทำกิจกรรมจิตอาสากันนะครับเป็นการพัฒนาวัดนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปชมกิจกรรมดีๆกันด้านในเลยครับ
ไปชมกิจกรรมกันครับผม เราทำความดี
ด้วยหัวใจ
ด้วยหัวใจ
ครับ ผมตอนนี้ก็พี่น้องจิตอาสา เรา
ครับ
กำลังล้างบันไดโบสถ์ครับ
วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
นี่ครับ ครับ เราก็มาร่วมกันทำความดี
แล้วยังเป็นวันสำคัญทางศาสนาอีก
วันอะไรครับพี่เมธครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันวิสาขบูชาใช่ไหมครับ
วันวิสาขบูชาด้วยใช่ไหมครับ วันนี้โอ้โหนี่ครับ พี่น้องจิตอาสาของเรานะครับ ก็กำลังกวาดล้างนะครับ เช็ดถูนะครับ เรียกว่าช่วยกันทำจิตอาสานะครับเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะครับ
ช่วยกัน ทำ ครับผม ใช่เพราะว่าศาสนาก็คือสถาบันหลักประจำชาติของเราอีก
ใช่แล้วครับสถาบัน
หนึ่งสถาบันนะครับ
ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับสามสถาบันหลักของเรานะครับ
ครับผม
เราก็มาช่วยกันทำนุบำรุงนะครับ นี่ครับพี่น้องจิตอาสาของเรากำลังฉีดน้ำล้างนะครับ ตรงนี้คือ
พระอุโบสถ
พระอุโบสถนะครับเรามาช่วยกัน
ครับของวัด ครับของวัดท่าโขง
ล้างทำความสะอาดพระอุโบสถกันนะครับ
เราจะสังเกตง่ายๆถ้าเราไป จิตอาสาพัฒนาตามวัดเนี่ย
ครับ ครับ
หลักๆเลยก็คือเราจะทำความสะอาดโบสถ์เพราะว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่สำคัญที่ประกอบพิธีทางศาสนา
โบสถ์ ครับ
ครับ
เป็นสถานที่หลักๆเลยที่สำคัญของทางวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสถานที่ที่
ใช้ในการ ประกอบ
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นการบวชพระ
พิธีกรรมทางศาสนานะครับ ครับ
หรือว่าการทำปาฏิโมกข์
ครับ
นะครับก็คือการทบทวนวินัยสงฆ์นั่นเองนะครับก็จะทำกิจกรรมก็จะ
อ๋อก็จะทำกันที่
ทำในโบสถ์ครับ
ในโบสถ์นะครับเป็นกิจกรรมของสงฆ์นะครับที่ทำกันเราก็
ครับผม ใช่ครับ
มาทำความสะอาดทั้งด้านนอกด้านในแล้วก็มีการปัดกวาดเช็ดถูนะครับ
ครับ
ด้านนอกเราก็ล้างนะครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ
ช่วยกัน
ไปชม
พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปชมอะไรครับพี่เมธครับ
ครับ ไปชมอบสมุนไพรฮะ
อบสมุนไพรที่นี่มีอบสมุนไพรด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
น่าสนใจกันเลยทีเดียวครับ พี่น้องครับ
เนี่ยเรายังหาท่านผู้รู้ไม่เจออยากรู้ประวัติของวัด
ตามพวกเรามาครับ ครับ
ว่าทำไมวัดนี้ต้องชื่อว่าวัดท่าโขง
อ๋อ
แล้วสังเกตจากการเข้ามา
ครับ
เราจะเจอรูปปั้นช้าง
มีรูปปั้นช้างใช่ครับ
มีรูปปั้นช้างแต่คราวนี้คำว่าโขลงเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของช้าง
ทาง ช้างอ๋อช้างเป็นโขลงใช่ไหมครับ
ช้างเป็นโขลง ใช่ครับก็เลย
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องครับผมว่านะครับ
เรายังเลยหาผู้รู้ไม่ได้นะครับ
ครับ ผมคิดว่า เป็นท่าโขงคือท่าน้ำที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงอะไรแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับหรือ
ครับผม
เราก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ
ก็ยัง ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้นะครับเพราะยังไม่เจอผู้รู้เดี๋ยวเรา
อ่ะ เดี๋ยวนี้เรามาเจอ
มาดูที่
ทางขวามือ
อันนี้คือ
ห้องอบสมุนไพร ห่างไกลโลก
ครับ
ธรรมชาติบำบัดณวัดท่าโขลงของเรานะครับ
อันนี้รู้สึกว่า
นี่ตรงนี้จะเป็น
อบฟรีด้วยนะ
ห้องอบสมุนไพรอบฟรีด้วยใช่ไหมครับ
เป็นอบฟรีครับแล้วก็เหมือนกับว่าแล้วแต่จิตศรัทธาใครจะทำบุญค่าสมุนไพรอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นโรงอบ
โรงอบใช่ไหมครับห้องอบอยู่ด้านในนะครับ
เป็นห้องอบใช่ครับเป็นห้องอบสมุนไพร ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนวดแผนไทยนวดแผนโบราณ
อ๋ออย่างที่บอกนะครับมีนวดแผนไทยด้วยนะครับ
ครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมได้มาชมนะครับ
นี่ ครับ มาชมกันครับว่าด้านในมีเป็นอย่างไรบ้าง
ว่าทางวัดเนี่ยนะครับทางวัดเนี่ยเราจะมีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขออนุญาตันะครับ
บอ๋อขออนุญาต พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดทางบ้านมาชมกิจกรรมนิดสักนิดนึงครับ
ครับ วันนี้
อ๋อ
อ๋อครับ
นี่ครับทางวัดท่าโขงของเรานะครับมีกิจกรรม
ครับผม
เรื่องของการนวดสมุนไพรด้วยนะครับที่นี่นะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวก็สามารถมานวดสมุนไพรได้ที่นี่นะครับ
ครับผม ตรงนี้ก็จะมีห้องอบ ก็คือว่าถ้าเรามาก็คือเราต้องอบสมุนไพรก่อนใช่ไหมครับพออบ
อ๋อใช่ไหมครับ
ตรงนี้จะเป็นอบสมุนไพรนี่
ใช่ค่ะนี่ห้องผู้หญิง
นี่
เดี๋ยว
อ๋อจะมีแยกชายหญิง
ขอ สอบถามคุณพี่สักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะ
นี่ท่านเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องที่ชมไลฟ์สดสักนิดหนึ่งครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะชื่อหมอฝนนะคะ
หมอฝนนะครับ
อ๋อพี่ฝน
ค่ะเป็นเจ้าของร้านค่ะ
ครับ
ที่นี่นะคะร้านหมอโรจน์นะคะนวดแผนไทยค่ะ
ร้านหมอโรจน์อ๋อครับผม
ก็ที่นี่ก็จะมีห้องอบสมุนไพรนะคะเปิดทุกวันนะคะ
อยู่ เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ เวลาก็จะมี11โมงถึง2ทุ่มนะคะ
อ๋อ
11
11 โมงถึง
ค่ะ
โมงถึง
2 ทุ่ม
ค่ะ
2 ทุ่มพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ราชบุรีก็สามารถแวะเข้ามานะครับ
ค่ะ ได้ค่ะถ้าร้านหมอโรจน์ก็จะเป็น8โมงถึง2ทุ่มเหมือนกันนะคะจองได้นะคะ
แล้ว อ๋อครับ
ครับ
แล้ว ยัง โรงอบห้องอบเนี่ยครับมันต้องมีการจองกันอะไรไหมครับหรือมาได้เลย
ค่ะค่ะ อ๋อไม่ค่ะได้เลยค่ะ
มาได้เลยใช่
มาได้
ของ
ไหมครับ
หมดเลยใช่ไหม
ที่วัดนะคะค่ะ
ของที่วัด
ของที่วัดใช่ไหมครับ
เวลาก็
นะครับ
จะมีตู้บริจาคแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะค่ะ
อ๋อก็คือ
อ๋อเป็น
แล้วแต่จิตศรัทธาเลย
แล้วแต่จิตศรัทธา
ค่ะ
ครับ
เนาะที่
ใช่ค่ะ
ทำบุญไปครับ
นี่นะครับ พออบ
อืม
สมุนไพรของทางวัดเสร็จแล้วแล้วก็มา
ค่ะ
มา
ได้ค่ะได้ค่ะถ้าบางคนเขาก็จะนวดก่อนแล้วค่อยอบอะค่ะแล้ว
นวดต่อได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่
อ๋อแล้วแต่เลยใช่ไหมครับนวดก่อน
ก็มี แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แล้วไปอบก็ได้นะ
เลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับก็ มีประโยชน์พอทราบไหมครับว่าการอบกันเนี่ย ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับคุณพี่ครับ
อ๋อก็จะเป็นพวกเลือดลมอะไรนี้นะคะหมุนเวียนดีนะคะ
ครับ ระบบ
อ๋อ
ได้
เลือดลม
ทำให้
ได้ทุกคนค่ะผู้หญิงผู้ชาย
ไหลเวียน
ให้ระบบ
ได้หมด
หญิงชายได้หมด
เลือดลม
ได้
ใช่ไหม
ไหล
ค่ะได้
ครับ
เวียนดี
หมดค่ะ คนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็อบได้ค่ะ
ครับ
อืมครับผม
ค่ะ
ก็ นะพี่น้องที่ชมไลฟ์สดถ้าสนใจนะ
ก็ใครสนใจก็
ก็
ครับ
มาได้เลยค่ะวัดท่าโขลงค่ะได้
มาที่นี่ได้นะครับวัดท่าโขงนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
นี่ครับข้อมูลดีๆนะครับในการ
<laughs>
อบสมุนไพรของเรานะครับแล้วก็จะนวดก่อนหรืออบก่อนก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชมและสดที่สนใจนะครับก็
ครับผม ได้ครับได้ อ่า
มาแวะมาเที่ยวมาคลายเส้นได้นะครับ
อ๋อครับ
นวดคลายเส้นนะครับ
รู้สึกว่าจะมีสองร้านเนาะเป็นร้านนวดอันนี้ก็จะเป็นร้านที่
อ้าวด้านใน
เหมือนกับว่ามาสัมปทานกับทางวัด
ครับ
แต่ทางวัดก็คือจะเป็นในเรื่องของ อบสมุนไพรฟรีนะครับแล้วก็พออบเสร็จใครอยากจะนวดก็มานวดทางนี้ก็
ครับ มี ใช้บริการได้
ก็ราคาจะไม่แพงเนาะ
นะครับ ครับ
ก็ราคาย่อมเยาทั่วไป
ใช่แล้วครับก็
ครับตามป้ายก็ชั่วโมงละ150นะครับนวด
ใช่ครับนี่ก็เป็นอีก
เออ
หนึ่งที่นะครับที่สามารถมานวดสมุนไพรได้นะครับถ้าใครเมื่อยพี่น้องที่ชมไลฟ์สดนะครับก็
ครับผม
แวะเข้ามานะครับใช้บริการได้นะครับมาไหว้พระเสร็จแล้วก็มานวดคลายเส้นแก้เมื่อยได้นะครับ
แวะเข้ามา ได้ครับผม แก้เมื่อยได้ด้วยนะครับ
อย่างที่บอกนะครับ
ตรงนี้ก็นี่
ทางขวามือนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
สังเกตจากชุดที่แขวนคงจะไม่ธรรมดาเท่าไหร่นะครับนะ
ครับ ก็จะมีไม้ตะเคียนแล้วก็มีชุดไทย
ครับผม
นะครับชุดไทยของเจ้าแม่ตะเคียนที่น่าจะมีคนมาถวายนะครับอาจจะมีการบนบานศาลกล่าวไว้แล้วก็มาแก้บน
อ่า ครับผม
ครับน่าจะ ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่าดูจากชุดแล้ว
แล้วก็ที่วัดนี้
เพียบเลย ครับ
จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการถ่ายชีวิตโคกระบือ
อ๋อมีถ่ายโคกระบือนี่อ๋อนี่มีรูปปั้นโคกระบืออยู่ด้วยตรงบริเวณนี้นะครับ
ใช่ครับมีแต่ว่ารู้สึกว่าจะอยู่โคกระบือจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับก็เหมือนกับว่า
อ๋อโคกระบือจะอยู่ไกลสักนิดนึงแต่ถ้า
ไถ่ชีวิตมาแล้วก็ใครจะมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็มาทำบุญร่วมบริจาคได้ทางด้านนู้น
อ๋อ สามารถถ่ายชีวิตโคกระบือได้ที่นี่ด้วยนะครับก็
ได้บุญด้วยครับ
ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดว่า ใครมาที่นี่นะครับ สามารถมาไถ่ชีวิตโคกระบือได้นะครับ นอกจากมาไหว้พระสักการะแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ครับทางนี้ครับไฮไลท์เลยครับมี พญานาคนะครับ ตอนนี้จิตอาสาของเราก็
กำลังทำความสะอาด
กำลัง ล้างบ่อทำความสะอาดนะครับ
ครับผม
นี่ครับมี พญานาคนะครับ7 เสียนนะครับที่นี่นะครับ
เจ็ดเสียน
ปู่นาคราชนะครับ ก็มีคาถาในการบูชาพ่อปู่นาคราชนะครับใครจะมาขอพรนะครับ
ครับ
ก็สามารถแวะมาที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้จิตอาสาของเราก็ช่วยกันนะครับทำความสะอาดนะครับ
ช่วยกัน ครับผม
ล้างบ่อกันนะครับ และ signature ของทางวัดโขงของเราครับ อีกหนึ่งที่
ครับ
พระใหญ่
พระใหญ่พระใหญ่นี่ เป็นอะไรที่ไฮไลท์มากครับ
ครับ
เพราะว่าคนปกติทั่วไปจะมองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ต้องคนที่ผ่านสัญจรทางน้ำเท่านั้น
อ๋อถ้ามาทางน้ำจะเห็น
ใช่ครับแล้วก็น่า
นะครับ เพราะว่าอยู่ติดน้ำเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปดูกันเลยครับว่าพระใหญ่ของเราอยู่ตรงไหนอยู่ทางนี้นะครับ
ครับ ไปดูกันเลย ทางด้านนี้ครับผม
อยู่ทางด้านนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องของเราพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปนะครับ
ครับผม
นี่ตอนนี้ทางซ้ายมือสักนิดนึงนะครับ ทาง จิตอาสาแล้วก็ทางผู้บังคับบัญชานะครับ ก็มาร่วมกัน
ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไปยาก
ทำ กิจกรรมจิตอาสา
<laughs> เราจะข้ามน้ำยาก
ตอนนี้ น้ำท่วมแล้วครับจิตอาสาของเรากำลังช่วยกันนะครับ
<laughs> น้ำท่วม ช่วยกัน
ล้างบ่อพญานาคนะครับ
เดี๋ยวดูซิเราจะไปทางไหนกันได้
เดี๋ยวหาช่องทางไปนะครับข้ามน้ำไปสักนิดนึงนะครับ
หาช่องทางไปก่อน เพราะว่ามันคือไฮไลท์ของเราเลยนะครับ
ใช่ครับต้องไปต้องดูนะครับ ตอนนี้ เราต้องไป พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปชม พระใหญ่ของเรานะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวให้ตากล้องหันมาทางนี้สักนิดนึงครับ
ครับผม
นี่คือทางขึ้นนะครับ
ทางขึ้นเลยครับ
ของเรานะครับ ตอนนี้ เราได้ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ จิตอาสาของเรานะครับ ล้างน้ำก็เลยขังบริเวณทางขึ้นนิดนึงนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคของเราครับ
และ ไม่ใช่อุปสรรคครับ
ไม่ใช่อุปสรรคครับ
เราพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดมานี่ครับ
ตรงนี้
พระใหญ่ของเรา
ก็จะมีนะครับเป็นพระ หลวงพ่อบ้านแหลม
หลวงพ่อบ้านอันนี้องค์ที่นั่งอยู่นี่คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง
วัดไร่ขิงครับ
ส่วนองค์ที่ ยืนอยู่นะครับ
องค์ทางด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ
ครับมีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ
โอ้โห ผู้หมวดพอจะรู้ไหม
หลวงปู่เทพประธานพรนะครับ
ว่า ทำไมถึงสร้างพระสามองค์นี้
ไม่ทราบเลยครับทำไมถึงต้องเป็น3องค์นี้ใช่ไหมครับ
ถ้าตามประวัติแล้ว
ครับ
นะฮะหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ย ท่านลอยน้ำมาตามประวัตินะ
ตามประวัติ
ใช่ครับ
ท่านลอยน้ำมาครับ
ลอยน้ำมาแล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี่ก็จะไปขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม
แล้ว ครับ
ที่แม่น้ำแม่กลองก็เส้นนี้แหละครับเส้นนี้คือแม่น้ำแม่กลอง
ด้านหลังนะครับเป็น
ใช่ครับด้านหลังนี้จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับที่จะใช้สัญจร
แม่น้ำแม่กลองนะครับ อ๋อ
ก็ตอนเดินทางมาก็จากจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ครับล่องมานะครับไปจนถึง
ทางซ้ายนี่ก็ ล่องไป
สมุทรสงครามแล้วก็ออกปากอ่าวทะเลไป
อ๋อล่องไปทางขวาโน้นนะครับก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ
ครับ ใช่ครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำ
นะครับโอ้โหเป็นแม่น้ำแม่กลองใช่ไหมครับ
แม่กลองครับผมตรงนี้คือแม่น้ำแม่กลอง
มาจา กเมืองกา
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ไหลผ่านมา
ญจนบุรีนะครับ
ซึ่งสมัยก่อนก็สัญจรทางน้ำก็จะใช้
ครับ
นี่แหละครับนี่เรายังเห็นยังมีเรือนะครับยังมีเรืออยู่
ยังมีเรืออยู่นะครับตรงนี้
ครับเรือนี้ก็สำหรับไว้ลอยอังคาร
อ๋อใช้ลอยอังคารได้
เวลาพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือที่ไหนก็ตามที่จะมาลอยอังคารก็จะมาเช่าเรือนี้ได้นะครับไปลอยอังคารกันได้นะครับในแม่น้ำ
ครับ อ๋อเป็นเรือที่ ครับผมก็ยังถือว่าก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับทั้ง
ใช่ครับยังใช้ได้ตลอดเลย
เรือทั้งแม่น้ำใช้งานได้นะครับ
นะครับ
โอ้เป็นประวัติน่าสนใจจริงๆนะครับทั้ง ประวัติก็คือลอยน้ำมาใช่ไหมครับแล้วมาขึ้นที่นี่
ใช่ครับ คือตามประวัติแล้วจะมีประมาณ5องค์
ครับ
ครับมี5องค์มีหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็
ครับ
หลวงพ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่อหลวงพ่อทองมั้งวัดเขาตะเขาอีกวัดหนึ่งแล้วก็อีกวัดหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว
นี่
ครับ
มีระฆังด้วยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคาะระฆังนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลไหนๆก็มาแล้วนะครับขอเคาะระฆังสักนิดนึงนะครับ
ครับผม
ให้ ดังกังวานนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานใครจะมาขอพรก็มาเคาะระฆังที่นี่ได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ นะครับก็
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
สิริมงคลนะครับให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับมอบให้กับท่านผู้ชมด้วยเลยนะครับ
ใครอนุโมทนาสาธุนะครับก็
ใช่แล้วครับสาธุได้นะครับอนุโมทนารับบุญไปนะครับวันนี้เรา
วันนี้รับบุญไปเลยนะครับนะ
พามาวัดมาทำบุญนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของที่นี่
อีกหนึ่งกิจกรรมเลย นะครับ
นอกจากไถ่โค
ครับ
อบสมุนไพร
ครับ
นวดสมุนไพร
ครับ
นะครับไหว้พระใหญ่นะครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมปล่อยปลานะครับ
ปล่อยปลาปล่อยชีวิต
ครับวังมัจฉา
ให้ชีวิต ครับผม
ที่นี่เขาเรียกว่าวังมัจฉานะครับ
แล้วก็มีเลี้ย งปลานะครับอยู่ด้านล่าง
ครับเรามาทำบุญปล่อย
นะครับ ถ้า หนูๆน้องๆมาได้นี่เห็นไหมยังมีนะครับตอนนี้
มีน้องๆหนูๆนักท่องเที่ยวครับวันนี้มันหยุดก็
วันนี้วันหยุดนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวกัน
ครับมีนักท่องเที่ยวมา
ก็มา
ให้อาหารปลา
ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยเพราะว่าหนูๆน้องๆจะชอบมาก
ครับ
เพราะว่า
มีปล่อยปลามีให้อาหารปลานะครับถ่ายรูปได้นะครับ
เลี้ยงปลานะครับนะ วันนี้เราก็นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเลี้ยงปลากันนะครับนะ
มาเลี้ยงปลานะครับ เราเอาขนมปังนะครับมีขนมปังกับ
ให้ดูว่า ใช่ครับ
อาหารเม็ดนะครับ
อ่า
อาหารเม็ดให้ปลานะครับก็
ครับผม
จำหน่ายถุงละ
จำหน่าย
20 บาท
20 บาทครับนะ
นะครับ ไม่แพงนะครับก็
ไม่แพงไม่แพง
สามารถมาให้อาหารปลากันได้ที่นี่นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต สักหนึ่งถุงนะครับ เดี๋ยวไปให้อาหารปลาสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับนะครับ
<laughs> ครับผมเขาขอกันเลยเหรอเอ้าแน่นอนจริงๆเลย
ครับได้ จ่ายตังค์ไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ
เอาใจเอาเออ
<laughs> นะครับ เอาไปให้ปลากันนะครับ วันนี้เราก็พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
มาให้อาหารปลานะครับ รับบุญด้วยกันในวันหยุดนะครับ วันนี้
วันหยุดวันพระด้วยนะครับนะ
วันหยุดวันพระนะครับ วันดีๆนะครับ เรามีกิจกรรมดีๆนะครับ มาครับพี่เมธครับ เอาขนมปังให้ปลากัน
ปลานะครับ ก็มันจะเหมือนกับว่ามันจะลอยรอตลอดเวลาครับ
อ๋อ
อยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็สังเกตดูจะเป็นปลาตะเพียนหางแดง
เป็นปลาตะเพียนหางแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะ
เยอะมากเลยนะครับเต็มเลยนะครับ
หมดเยอะมากเลยครับผม ลองดูครับ
เอาลอง พี่เมธครับโยนเลยครับ
วันนี้ ครับ
ให้อาหารปลากัน
ดูครับพี่น้อง
โอ้โหปลาเยอะมากเลยครับ
โอ้โห เป็นไงครับ
พี่น้องครับ นี่เอาหลายๆชิ้นเลย
นี่ฮะ
สำหรับ
นี่คือไฮไลท์นะครับสำหรับพา
ไฮไลท์ครับของที่นี่นะครับ
หนูๆน้องๆมานะครับก็มาได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ
ครับ
มาได้ตลอดนะครับ
ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะครับเปิดตลอด
ครับแต่ว่าใช่ครับ แต่เวลาเที่ยงอย่ามาครับ
ครับ
มันร้อน
มันร้อนครับ เที่ยงก็ไปทานข้าวกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แวะมาเที่ยวชมกัน
ครับผม ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะครับ เลี้ยงปลาได้บุญได้กุศลนะครับ ปล่อยปลาด้วยนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ
ให้
กราบพระนะครับ ในอุโบสถนะครับไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ริมแม่น้ำครับนะทั้งสามพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
ครับ นี่
โอเคครับผม
ให้อาหารปลากันนะครับ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ทีเดียวเลยนะครับ
เทเลยนะครับก็
ยังไง
ระวังร่วงนะครับ <laughs> จับไว้ด้วย นะครับ ก็อนุโมทนานะครับ ก็มอบ ความดีนะครับ มอบบุญให้กับพี่น้องที่ชมและสดทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
วันนี้สำหรับใครที่รับชมกันวันนี้เรามาทำความดีร่วมกันนะครับ
ครับผม
ก็อนุโมทนาสาธุนะครับร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ
ครับผม
ก็เป็นกิจกรรม
ใครที่ อยากจะท่องเที่ยวนะครับไม่รู้จะไปไหนวันหยุดนะครับ
ครับ
ก็มาที่วัดท่าโขลง
วัดท่าโขลง
นะครับ มาง่ายครับ
ยังไงครับ
พอสมมุติว่าถ้ามาจากกรุงเทพนะครับนะก็ลงตรงสะพานตรงบิ๊กซีนะครับ
ครับ
ข้ามสะพานตรงบิ๊กซีมานะครับเสร็จแล้วก็ยูเทิร์นครับ
ครับ
พอลงสะพานแล้วยูเทิร์นใต้สะพานนะครับยูเทิร์นใต้สะพาน
ยูเทิร์น เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายได้เลย
ใช่ครับ ลงปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายยูเทิร์นลอดใต้สะพานแล้วก็
ครับ
ออกมาก็จะมีเลี้ยวขวาเข้าซอยมาแล้วขับตรงมาเรื่อยๆนะครับประมาณจาก
ครับ
ตรงสะพานมาถึงนี่ประมาณ2กิโลครับ
2 กิโลเมตรไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับหรือจับ
ใช่ 2 กิโลเมตรไม่ไกลครับผม
GPS มานะครับง่ายๆเลยนะครับวัดท่าโขลงนะครับตำบลหลุมดินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ใช่เลยครับวัดท่าโขลงครับผม แล้วก็มี
ครับ
หลายๆอย่างนะครับนะที่วัดนี้นะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่าสิ่งที่เป็นมงคล
ครับ
นะครับ อยู่มากมายนะครับ
มีสิ่งที่
ก็ต้องมาสัมผัสกัน
ครับมาสักการะมากราบไหว้
ครับถ้ามีโอกาสแต่บอกเลยว่าผมเคยมาแล้วและเคยมีประสบการณ์แล้วที่นี่ ครับ มีประสบการณ์จริงๆ แล้วก็
มีประสบการณ์กับตัวเองเลย
ประสบการณ์ใช่ครับประสบการณ์จากตัวเองเลยครับ
ครับ
ก็มันทำให้สามารถให้เรา มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้
อ๋อมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองของแบบนี้
ใช่ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับที่จิตศรัทธาด้วยนะ
อยู่ที่ใจเราด้วยนะครับอยู่ที่จิตศรัทธาของเราครับ
ต้องอยู่ที่ใจด้วยถ้าใจเราศรัทธานะครับ ที่ไหนก็ได้ถ้าขอให้ใจเราศรัทธานะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมได้ชม บริเวณพื้นที่กิจกรรมต่างๆของวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กิจกรรม ครับคร่าวๆแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็แวะมาเที่ยวชมกันนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ก็สำหรับวันนี้เราทั้งสองคน
ครับ
นะครับก็ น้อม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับ
ครับ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ได้
ครับผม
ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสา 904 มาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดนะครับมาชมกิจกรรมดีๆมาพาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับและพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านถ้ามีปัญหาเดือดร้อนนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
คอมเมนต์เข้ามาในเพจของเรานะครับใน ไลฟ์ของเราได้นะครับเราจะมีจิตอาสาที่อยู่ทั่วประเทศเลยคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษานะครับหาแนวทางแก้ไขปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนของเราครับ
อืมครับผม
และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ จิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานครับ
ครับ
อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ครับ
ติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาไว้นะครับว่า EP หน้าเราจะพาไปชมที่ไหนกันต่อนะครับกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม ครับ
เราทั้งสองคน
ครับ
ผมร้อยโทสุรชัยกาญเกษมครับ
ผมจ่าสิบเอกสุเมธสุภาพครับ
ลาไปก่อนครับ EP หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา